สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็พบพ้อกับ Madam Doi คือเก่าค่ะ เครื่องร่อนนะคะ เขาเรียกเครื่องอะไรไม่รู้เนี่ย ดูบรรยากาศค่ะพี่น้องคะ ว้าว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  ไปแล้ว แสงพระอาทิตย์นะคะ วันนี้พระอาทิตย์ดวงเบ้อเร่อเลย ดวงใหญ่มากๆเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ พอ อ่า ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอัน อันเนี้ยค่ะ ก็คือว่าสิถ่ายให้เบิ่งเครื่องร่อนนะคะ เพิ่นมาร่อนให้เบิ่งแป๊บเดียวเองค่ะ เมื่อกี้นี่เอง เพราะมา Madam Doi ถ่ายบ่ทันนะคะ กะทักทายกับบรรยากาศอยู่บนตึกนะคะ พี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเลยค่ะ ทักทายขอบคุณขอบอกขอบใจเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Madam Doi เนาะ ก็หลายๆคนก็ ก็คงสิ ช่วงนี้ช่วงเย็นๆนะคะ ทักทายตอนเย็นๆเลยค่ะ ช่วงประมาณห้าหกโมงค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอเครื่องร่อนอีกเที่ยนึงค่ะ ดูดูแสงพระอาทิตย์นะคะ แรงมากๆเลยมื้อนี้ แดดจ้าเลยค่ะพี่น้องคะ อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่า นึกว่านางร่อนมาถึงนี่ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะล้านนะพี่น้องคะ เป็นเกาะนะคะ นะคะ มาดู Madam Doi ซูมให้เบิ่งนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นเกาะล้านนะคะ ที่เพื่อนๆหลายๆคน อ่า ไป ไปเที่ยวเกาะน้ำใสมากๆเลยค่ะ น้ำใสมากๆเลยนะคะที่นั่น เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นทะเลลิบหลีลิบหลีนะคะ ก็เห็น แต่ภาพจริงก็เห็นชัดเยอะอยู่นะคะ เห็นเยอะอยู่เนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ทักทายนะคะ ขอบ อ่า แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ ก็บ่มีคลิปหยังมากมาย ก็มาให้กำลังใจมาพูดคุยกันนะคะ เมื่อกี้ว่าตั้งใจสิมาถ่ายเอาเครื่องร่อนนี่แหละพี่น้องคะ นี่ค่ะ เครื่องร่อนของแท้ <laughs> เงียบเหงาเศร้าสร้อยค่ะพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้ที่นี่ตึกก็ไม่มี ไม่มีลูกค้ามากมายนะคะ ก็ไม่มี ส่วนมากก็สิเป็นเจ้าของห้องเนาะ เจ้าของคอนโดกันเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็สิบ่ค่อย เพิ่นก็กลับประเทศเพิ่นแล้ว แล้วก็มาบ่กี่คนนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มโลแล้วค่ะ เริ่มบ่มีฝรั่ง บ่มีต่างชาติ บ่มีผู้ใดมาอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็โอเชียนมารีนาเนาะ หลายคนก็อาจสิรู้แล้วนะคะว่าโอเชียนมารีนาเนี่ยค่ะ ตึก ตึกสองสามสี่ ตึกนี่ค่ะ ไล่ๆกันเนาะ แต่สองตึกนี้ก็คือเป็นตึกแฝดนะคะ ตึกโอเชียนมารีนานะคะ ตึก ตึกท่าเรือนะคะ ท่าเรือยอดเพิ่นเนาะ ที่ Madam Doi เคยไปถ่ายให้เห็นบ่อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศ อยากเจอเครื่องร่อนอีกทีนึง ก็กะว่าจะรอเครื่องร่อนมาก็ยังไม่มานะคะ ก็ประมาณ นี่นะคะ ให้เห็นบรรยากาศช่วงเย็นๆรับลมเย็นนะคะ แล้วก็เห็นบรรยากาศภาพตะวันตกดินเนาะพี่น้องคะอาจจะอยู่นำกันฮอดตะวันตกดินค่ะว่าพูดพูดคุยพูดจากันเนาะสมปีสมพันธ์นะคะ แล้วก็ พูดคุยก็สิเว้าเรื่องหลายๆอย่างมาก็สิบ่ได้เว้าเรื่องหยังมากมายค่ะบ่ได้เว้าเรื่องชีวิตผู้ใดหรือว่าว่าสิบ่ได้เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้ฟังเนาะค่ะแล้วก็ ก็บ่มีหยังมากมายแล้วก็ ก็นี่ล่ะค่ะ Madam Doi ก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่เนาะก็รอวันที่สิได้กลับต่างประเทศนะคะจักสิกลับไป ไปแบบใดรูปแบบใดนะคะแล้วก็ ก็ยังรอรอคำตอบหลายๆอย่างอยู่ค่ะ Madam Doi ก็ ยังรอคำตอบจากแฟนนะคะ ว่าสิจั่งใดกันแล้วก็ แล้วก็ Madam Doi ก็สิได้สู้ชีวิตไปแบบใดนะคะ แล้วก็บ่เป็นหยังค่ะชีวิตก็คือการ อ่า คือตราบใดที่เรายังมีลมหายใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็สู้ๆกันไปเนาะพี่น้องคะวันนี้เราล้มได้พรุ่งนี้เราก็ยืนได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะทุกคนนะคะสุผู้สุคนเลยนะคะ คิดบวกไว้เนาะถามว่าคิดบวกไว้เนาะ สิ่งที่วันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะดีได้เนาะวันนี้ไม่มีข้าวกินพรุ่งนี้อาจจะมีข้าวกินก็ได้เนาะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจคนหลายๆคนนะคะ ที่กำลังท้อแท้ในชีวิตและยังหมดสิ้นหมดหวังในชีวิตนะคะก็ยังมีลมหายใจอยู่เนาะพี่น้องคะทุกคนยังมีลมหายใจอยู่เนาะยังต้องสู้ชีวิตไปด้วยกัน ยังต้องให้ความ ยังต้องพึ่งพากันนะคะ หลายๆคนก็ท้อแท้ในชีวิต ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง อยากคิดถึง และคอยห่วงใย โอ้ย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม จักว่าเนื้อถึกบ่ถึกนะคะ ลองมั่วๆ โอ้โอ้ ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ให้ ตาตรึง สู่พื้นดินแห้ง หาด เฮ้ย ลองผิดลองถูกขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เดาเดาเด้อเอาเด้ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม สิไปเปลี่ยนเนื้อเพิ่นได้ Madam Doi ก็ได้ สิไปเปลี่ยนเนื้อร้องเพิ่นนะคะ <laughs> ก็คือสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ เพลง กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องคะ สู้ไปด้วยกันสู้ไป เพื่อวันชีวิตข้างหน้าเนาะพี่น้องคะในในเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องมี อ่าก้าวเดินนะคะก้าวเดิน ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะถึงข้างในมันสิเจ็บขนาดไหนกะ กะในใจก็เก็บไว้เนาะพี่น้องคะอย่าอย่าไปอ่อนแอนะคะอย่าไปอ่อนแอเนาะเข้มแข็งไว้เนาะค่ะพี่น้องคะทุกคนมี มีทุกคนนะคะในใจในใจที่แบบว่า อ่าอ่อนแอหรืออ่อนล้านะคะอ่อนแออ่อนล้าได้แต่ว่า มื้อนี้ เราอาจสิมืดมิดมื้ออื่นเราอาจสิสว่างพรุ่งนี้ยังมีวันสว่างพรุ่งนี้ฟ้าก็จะสว่างนะคะก็คือตะวันเนี่ยค่ะมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะพี่น้องคะคุณจะขึ้นสูงสุดแต่คุณก็ต้องดิ่งลงมาเหมือนกันนะคะคุณก็ต้องเป็นลับฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็สว่างใช่ไหมเดี๋ยวพอตกเย็นมามันก็สิลับฟ้าคือเก่าแหละพี่น้องคะ คิด ซะว่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีแหละแต่เราอ่าพรุ่งนี้ก็จะมองเห็นแสงสว่างนะคะถึงค่ำคืนนี้มันจะมืดมิดแต่ พรุ่งนี้ก็จะมีแสงสว่างค่ะกะบ้ามดอยกับพยายามเว้าอันโน้มน้าวให้ตะวันมันตกดินเด้อเนี่ย <laughs> ให้ตะวันมันตกดินให้ได้เห็นบรรยากาศ อ่าสวยๆพร้อมกันนะคะอาจจะเป็นเอ่อที่แรกว่าจะมาทักทายพี่น้องแป๊บๆนะคะแต่ว่าก็ ก็อยากได้ อ่าคลิปนะคะแต่ก็อยากได้คลิปที่แบบว่ายาวๆเติบนะคะเพราะว่า Madam Doi กะอ่าอยากได้อ่า อยากได้แบบว่าอยากได้เวลานะคะช่วงที่แบบว่า อ่าช่วงนี้ Madam Doi กะชั่วโมงยังขาดนะคะขาดหลายพร้อมค่ะซ่อมแซมกับบ่ กะสิโดนอีกโดนเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็อาจจะได้ซ่อมแซมหลายๆเติบนะคะก็ขอบคุณขอบอกขอบใจนะคะพี่น้องที่เขามาอ่าชมในไลฟ์สดหรือว่าชมในมาชม Madam Doi ช่วงที่ว่าอ่าปล่อยคลิปลงไปนะคะ Madam Doi อยู่ไทยก็บ่มีคลิปหยังเบิ่งพี่น้องค่ะเบิ่ง Madam Doi ต้องมาถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่ ทั้งตึกให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ไม่คิดมากนะคะไม่คิดมากก็คือเว้าไปเว้าไปฝอยๆไปนะคะฝอยไป เบิ่งบรรยากาศตะวันตกดินไปกับ Madam Doi เนาะ ไม้เมืองไม้เมือง อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางให้ห่างไกล อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ หากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา จะรักษาและเชื่อมั่น จะไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ขอร้องช่วยสัญญา เก็บรักษา โอ้ย เก็บรักษาและเชื่อมั่น จะอะไรพี่น้องคะเคียงข้างกันตลอดไป อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางให้ห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยว Madam Doi จะขึ้นไลฟ์สดนะคะ อาจจะขึ้นไลฟ์สดให้ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตะวันตกดินนำนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลาอำลาพาจากไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ